เกิดอะไรขึ้นวะ
คืองี้ มึงจะเป็นคนปราบมึงต้องเป็นคนปราบจอมมารละ เห็นปะ มึงเข้าใจไหม
ทำไมต้องเป็นกู
มึงอยู่มึงอยู่ใกล้ที่ warp มึง warp มึง warp ไปแล้ว ไอ้โซนอะจะกด warp ไปเทีย เห็นปะ
แล้วเสียงเฮียนี่คือเสียงอะไรวะ
ไม่เสียงกูอะ มันเสียงมันเสียงมันเสียงที่มึงอะเห็นปะ
มันเสียงแบบ
ตอนตอนตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ยเข้าเกมใหม่เนี่ยอีกทีอีกทีดิ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไอ้สน ดูปะ อ๋อเสียงไอ้สนเนาะโอเคโอเค ไอ้สายไอ้สายเข้า ไม่ใช่มันเสียงตื้อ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 กูนึกว่าเสียงที่อะไรเนี่ย
เสียงอะไรวะ
ดิเสียงเสียงมึงปลาสน
มันยังมีอยู่เลย
กูว่ามันมันมามันมาเป็นช่วงๆอะ
เสียงอะไรวะ ไม่เห็นมีเลย มีเหรอ
อ่ะหายละน่าเสียงกูหายนะภาษาหาย
อะไร
เสียงไม่ช็อตอะเสียงมันช็อตแล้วจ้ะ
ฮัลโหล test เสียง test เสียงฮัลโหล test เสียง
หายละหายละ ตอนนี้ไอ้สาหายแทนเลย
เฮ้ยกูยังอยู่
ไม่อยู่โอเค
เราเราเราเมื่อกี้เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ มันไม่มีอะไรมากเลยก็แค่ มัน มึงต้องบอสบอสไปเป็นจอมมารแล้วมันจะได้ยึดเมืองเห็นปะสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดอะกำลังกำลังจะหายไปแต่คนที่หยุดแต่คนที่หยุดได้อะมีแค่มึงคนเดียว
อืม พูดพูดจะเป็นเนื้อเรื่องเลยไอ้เฮีย
เออ นั่นแหละกูพยายามสรุปเป็นเรื่องๆให้ แล้วมึงเข้าใจแผนการตีบอสของของพวกเราไหม
ก็คือไอ้
เข้าไปใกล้ๆแล้วเดี๋ยวกูสะกดจิตบอสให้ตีมึง
กูเออ
เออแล้วแล้วมึงกดเคาน์เตอร์
แล้ว บอสจะกดเอ่อ finisher แล้วมึงก็กดเคาน์เตอร์
เออเนี่ย กูกำลังจะเข้าปราสาทละ ฝากที่เหลือเลยทุกคน เดี๋ยวนะจุดกัน โอเค สี่ เดี๋ยวนะเมืองไหนวะนี่โอเค มันต้องไปเมืองไหนนะเมืองที่มี
ซ้ายบน
ซ้ายบนใช่ปะ
ไม่ใช่ซ้ายบนด้วยวะว่าซ้ายบนอะซ้ายบนสุดอะ
นี่ใช่ปะ
นี่แหละ
ฝากเลยนะทุกคน
ค้างค้างอะไรไม่รู้
ตอนตอนนี้ไอ้สนไอ้สนก็เข้ามาได้แล้วมั้งกูว่า ถ้าไม่ไหวจริงก็ปล่อยก็ปล่อยก็ปล่อยมันตีก็ได้อย่างน้อยมันก็มันก็ไม่ชนะเพราะมีเมืองเยอะ แน่
เดินเฉียวกับมันอีก ได้ ได้
What can
ๆไป let's go one last right <laughs> ไปเชียร์ไปยึดเมืองโอเคถือว่าสวย
เอ้ยมันไกลไปเรื่อยๆว่ะ
เออ
มันอยู่ตรงไหนวะเหมือนไอ้สาเดินธรรมดาก็ถึงเลย ต้อง exam ดูอะ กด อาร์หนึ่ง
อ่ะ
แอล หนึ่ง
อันอันหนึ่งอันหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ยยูสวะไม่ไม่ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น <laughs>
กดสปินสองแล้วก็เข้าไปซื้อของไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้มันนั่นแหละดวงดวงอาสามันโคตรสวยเว้ย ตอนเนี้ย ว่ามึงทำอะไรก็ได้ตอนเนี้ย
คือแม่งซื้อดาบก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ไอ้สาตอนเนี้ย
เดินวนอยู่แถวนั้นอะ ทำทำอะไรไม่ได้ละเดินวนแถวนั้น ดวงมันสวยจัดเลยวะขยี้อาสาจัดอะตอนเนี้ย
โอ้โห
ยั่วด้วยไอ้สัตว์มันยั่วด้วยมันดูดิมันยั่วด้วย
ร้านมันปิดทุกร้านหนึ่งสัปดาห์
อ่ะไอเทมเป็นของกินที่ดี
บัชบอม โอ้เย่โอ้เย่โอ้โลเย่
ฮอนนี่มันไม่ไม่เกี่ยวกับมูเมนต์ใช่ไหม
มันไม่เกี่ยวกับมูฟเมนต์แค่ทำให้มันตีคนไม่ได้แบบสุ่ม
เป็นสามเดี๋ยวห้าอัน หนึ่งอันโอเค โหเชี่ย เก้าไม่ถึง โอเคใช้หนึ่งใช้หนึ่งตอนนี้เลยเอาใช้ตอนนี้ละ ไอเทมโคตรโกงแล้ว
แม่งโคตรพร้อมตีบอสอะแม่งโคตรโม้
บอกกูแน่นสัตว์เลยตอนเนี้ยกูแบบไอ้เหี้ย
โคตรโม้
ขอแค่ตีบอสแล้วกู defense defense ได้สองรอบอะบอสกูเอากูไม่ลงกันตอนเนี้ย
แม่ง
สิบสองอ่าถึงไปดูวะถึงวะ
กูดวงเหี้ยบัดซบ เฮ้ย
เฮ้ยสวยสวยเลยดีกว่าพอดีเป๊ะเลย
โคตรโหดเลย
โอ้โหเมืองใครวะเนี่ย
เมืองใครไม่รู้มึง จำไม่ผิด
ดูดูดวงดิดวงมันขยี้จัดอะ อะอะอะเดินดิเดินดิอะอะไรอัพร้านปิดอะร้านปิดทำอะไรตอนนี้อะไรเงี้ยนะ
เออ ให้เดินแล้วนะแต่แต่ร้านปิดอ่ะโอ้ย เอ็กแซมเอ็กแซม
ร้านปิดเพราะร้านปิดเพราะอะไรนะเอ้ยวัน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 ปิดวันพุธอุ้ยเวลาตัดผม
เอ็กแซมก่อนมึงเลือกเดินได้มึงเลือกเดินได้อยู่แล้วมึงไม่เห็นต้องใช้เลย เอา vacuum เอ้ยมึงลองกด vacuum ใส่ไอ้นั่นดิ vacuum ใส่บอสอะมันโดนปะวะแบบว่าขโมยบอสอะ
เออ
ขโมย stat จากบอสอะ
อ่าลองดิ
ถ้าไม่โดนก็ดองไว้ก่อน
ดูอัตราความสำเร็จ อัตราสำเร็จ เท่าไหร่จ๊ะ เก้าเปอร์เซ็นต์โอเคไม่ต้อง <laughs> ไอ้ขี้โยนของทิ้งเปล่าๆสัตว์
อย่าเลย
อ่ะอยากไหนๆก็เดินนะ
เฮ้ยแต่มันก็อยู่ใกล้ไอ้สารนะเนี่ย
แต่ไปกูไม่ได้วะยังไม่มี item <laughs> ตอนแรกกูจะบอกว่าช่างแม่งเอามาตีบอสเราดีกว่า เออลองลองลองฮอนดิเอ้ย โอดีเอก็ได้
เปอร์เซ็นต์ไม่โดนเลย speed ไอ้สามันมันมันน้อยไปใช้ไม่ได้
มัน drop เหรอมันโดน drop ไหม
มันไม่ได้โดน drop แต่คือ buff เลือดเอ buff speed ไอ้สามยังไม่มาแล้วคือไอ้ปุกกิ้วอะ speed มันคูณสามไง
อืม
ตอนที่มันเป็นจอมมาร speed มันคูณสาม speed มันเยอะกว่าไอ้สาเยอะ หนึ่งสองสามสี่
What can we do?
คือกูอยากใช้ Puppeteer แต่ว่าไอ้สารมันไปยืนอยู่ในโบสถ์อะ Puppeteer ก็เดินมาตีไม่ได้อยู่ดี ต้องทำอะไร
ไม่ได้แล้วครับ
แต่ถ้ากูใช้ Puppeteer กูก็เข้า warp ไม่ได้ กูเข้าประตู
อืม
ต้องเลือกเอา ตั้งหัวแม่งแล้วเข้าไปตีบอสเลยก็ได้
เออใช่ไหมเราไปจบไปจบไปจบเรื่องนี้เลย
<coughs>
ที่จะเป็นสุดท้าย
สองสาม หรือมึงจะเล่นคาสิโนรอยัล
<laughs> I'm thirsty พี่ต้นสันพี่ต้นสัน
relate อยู่นะเหตุการณ์เนี้ย relate อยู่ กูแล้วกูอย่างเยอะ
โอ้ยไอ้เหี้ย เพิ่งคิดไปนะนั่น
เรื่องโชว์ ไอ้สายแม่งเผชิญหน้ากับจอมมารโซโล่
อะไรก็ได้แต่ถ้ามึงอยากถ้ามึงไม่อยากโหลอย่าอย่าไปให้มันฆ่าก็พอ เฮ้ย ถือปืนเอาเหี้ย
Why, hello there.
อ่า
Why hello there bitch
เอาแค่เอาแค่นั้นปะเออเอาของ
ห้าหมื่น
จะไปห้าห้าหมื่นไปขาย
ไม่มีวันแตก
ดูดิแมปเปลี่ยนปะ ไม่เปลี่ยนโอเค
แค่บอส
อ่า ต้องไปทางไหนวะ
เอาอะไรมากกับเกมสิบยี่สิบก่อน
รูไหนวะลืมละ
ไปซ้ายไปซ้ายแล้วก็ขึ้นบนเออตรงนั้นแหละที่มึงพยายามเอาเมาส์ไปชี้
อ๋อนี่อ่ะ
ใช่นั้นอะเออ
เนี่ย
เออมาตรงนั้นแล้วก็มันจะวาร์ปขวา
ข้างบนขวาใช่ปะขวาแล้วก็ซ้าย ขวาแล้วก็ซ้าย โอเคถึงแล้ว
วาง
<laughs> ดูดไม่หยุดเลยว่ะ
สูดจวบจวบแบบไม่หยุดทั้งในเกมทั้งนอกเกมอะ จะบอก ไปวัดไปวาได้ พิธาริมเจริญเร็ว เต็มยศขึ้นเรื่อยๆ ตีนสัตว์อะ แต่ไม่มีอาวุธ
ตี ตียึดดาบแม่งเลยไหม
ดาบ เดี๋ยวมิฟูเนะต่อยเหี้ยโอ้โหแล้ว drop ชุดด้วย
ไอ้สาวมันจะเปื่อยเลย ค่อยๆหาทีละชิ้นทีละชิ้นนี้
เล่นมาเนี่ยอาวุธกูยังไม่เคย drop เลย สักครั้ง
ต่อไหนต่อนะ
ซ้ายบน
นี่ปะ โอเคโอเค เท่าไหร่วะลืมดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าป่ะห้าห้า
ห้า
อ่าแต่ว่ามีห้า นี่
ดูไหมวะ
เดินธรรมดาเลยวะ
คอมเมนต์ มันมันไม่รู้อะก็คือ ใช้ใช้ก็ไม่รู้จะได้ปะ
ถ้าใช้มันแค่ไปวนเอ้ยใช้ใช้คุ้มใช้คุ้มอยู่ไปวนในไปวนรอบใหญ่ได้อยู่ แต่มันแค่สาม spinner ถ้าถ้าสี่ spinner มันน่าอุ่นใจกว่า โอ้ไม่ถึงว่ะ จริงด้วย
กล่องกล่อง แต่มันเมืองกากนี่ว่าแต่มันอัปเกรดตามเราหรือเปล่าดูปินวาย เฮ้ยของโคตรดี
เชีย super spin คือ spin ทองปะใช่ปะ
สปินสปินทองใช่มันจะแบบสุ่มวันนี้เรื่อย
อ๋อ เชียร์มาไว้
ๆมันจะแบบสองสามสี่สปินแบบสุ่มเรื่อยๆเลยไม่หยุดอะ
มันน่าจะลงหาเลขห้าปะวะเฮียถึงละกูตามไป เฮียโคหำโคหำกูเฮียเอ้ยกูดูสาห์เดินเข้าไปโคตรลึกไปเอามัน
กด super spin เลยแม่งของดีจัดๆมันจะใช้ได้ประมาณห้าหก
โอเค
turn นั่นนะมั้ง
โอ้โหเหรียญโคตร
spinner จะไม่ขาดแคลนอีกต่อไป
เหรียญโคตรหนาเฮีย Energize แล้วก็ move ใช่ปะ
กด move เลยกด move แล้วมันจะแบบว่า
โอ้ ที่เหลือก็อย่าเกลือ โอ้ living move move behind move behind space โอเคเฮียไม่แอปไม่แอปไม่แอปชีวิตกูขึ้นขึ้น เชีย เขาไปคุยอ่ะเขาไปคุยอ่ะ เอช อาร์ เรียกไปคุย เอาเอาไปถึงไอ้สนเดี๋ยวกูตามไป ไอ้ยี่จับพายสามมาด้วยไอ้สัตว์ไอ้เอ้ยมันดวงดวงมันระยำเกินอ่ะ ไอ้สามมาด้วยมันโคตร perfect เลยอ่ะ ไปอยู่ไปไปอยู่ใกล้สุดก็ได้อยู่ใกล้สุดแล้วทอยก็ทอยสองรอบได้อยู่ เนี่ย ถ้าดวงดวงดวงดีดวงดีรอบหน้าก็ได้เลยถ้าดวงแย่หน่อยก็สองก็ก็ก็สองสามรอบอ่ะ ไอ้เคนที่กู ด่ากูจริงนะ เฮ้ยเชี่ย มิสเตอร์บีไอ้สัตว์
โอ้โหได้แค่ซูเทิลมึงจะเอามาให้กูทำพ่อมึงเหรอแสนหนึ่งเลยนะเว้ย
มิมิสเตอร์บิท ไม่ใช่มิสเตอร์บีแต่เป็นเป็นเป็นมิสเตอร์บิทว่ะ
คนบิด
มิสเตอร์บิสบิท แต่ผมเอง
เออ a little bit โคตรสิ้นหวัง
Finisher Finish him ไอ้สาวมัน
โอ้โห
ไม่เอาเหี้ยกูว่าอะไรจะหายอีกอะ
กางเกงถุงตีนเกาะโล่หายหมดอย่าง
เป็นจอมาก็ไม่ด้วยด้วยเหี้ย
จริงด้วยโล่หายไอ้สัตว์
เป็นจอมาก็ <laughs> กลัวกลัวเรารีบจบเกมเนี้ย
Army Attack
ใช่หรอวะ คิดไม่ ออก
Army Attack คือกดปุ๊บ ทั้งหมดบนโลกโดนแบบเมืองทุกเมืองโดน army ตีหมดก็คือกลายเป็นแบบไม่มีเมืองสักคน
เฮีย
ตีได้เลยปะ
ไม่รู้ว่ะ
เวท
ต้องวน
มาวนอยู่แถวๆเนี้ย
อันนี้คิดแบบนึงนับเลขก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่โอเคมุมมุมขวาเซฟสุดอะ มุมซ้ายดิขวาซ้ายขวาซ้ายหมดละ
ค่าเท่ากัน ผมนี้จัดจัด
กูที่โกง <laughs> กูจะแพ้ยังไงเนี่ยเฮียถ้าถ้าถ้าเกิดกูไม่กูไม่ประมาท <laughs> เดี๋ยวเอาสนอยไปให้กูอุ่นใจเนี่ย
เผลอๆแม่งยังไม่จบเผลอๆไอ้เหี้ยนี้เสร็จแล้วมันบอกบอกให้ไปตีบอสที่อื่นหรือว่าไอ้ดีอูซี่มันคือบอสไม่รู้
เอามึงมึงไม่ใช่มึงดูสปอยมาแล้วเหรอหรือว่าเป็นอีกอื่นอีก
ไม่ได้ดูแบบว่าไม่ได้ดูว่าแบบมันคืออะไรแต่รู้ว่า quest นี้คือ quest สุดท้ายไปอ่านมา
อ๋อโอเคโอเคอ๋ออ่านแล้วนะ อ่าชอบเปิด
กลับมาไอ้เหี้ยจะถึงบอสอยู่แล้ว
สปินหมดละ
Peter your target โคตรกาก
ไปอยู่ไปอยู่มุมก็ได้อยู่มุมก็ฆ่าก็ฆ่าเหมือนกัน ไม่ได้ดีกว่าอยู่มุมไม่ได้เสีย อยู่มุมแล้ว
ได้
มันเดินมันช่องช่องช่องมันจะไม่พอให้ย้อนเดินมาหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสาม ห้าหก
หกหกอยู่โอเคได้ได้หก
หนึ่งสองสาม
หกกับสามโอเคได้อยู่ เคิร์ส
มัน finisher กูก็ไม่ตายอยู่ดี
เออถูกละ
ทำไมสมุนบอสมันกากจังวะ
อันนี้มัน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 อะไรยึดมือรัวเลย
มันยึดเมืองกูไม่หยุดเลย
ไอ้สามฟื้นละมึงไปซื้อของได้ละ
เมืองมัน
โอเค เชี่ย
แล้วเสือกมาเดืองดวงหมาอะไรตอนนี้ ได้พอดี จำได้มันได้
โอเค
ตรงมุมเหมือนกัน
เฮียคุยหน่อยเฮียคุยกันหน่อย เชี่ย กาดอกวา
แต่แม่งเลือกก่อนอยู่แล้ว เอ้า เหี้ยไม่ต้องเลือกก่อนด้วย ตีธรรมดาก็ตาย <laughs> เพื่อความชัวร์
What, what I say? What did you say?
อะไรวะ
ให้มันเสียงมีมบอกว่าใช่ไหม
Did you say?
One two three
แค่เนี้ยนะ
You're weak.
จบละ ไม่วะเฮ้ยไม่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 จบวะไม่จบวะ ไม่จบง่ายๆแบบนั้นหรอก
Yay!
อ่านอันนี้อ่านแล้ว
จริงๆแล้วตัวร้ายอาจจะเป็นไอ้ตัวนี้ก็ได้เว้ย
อ๋อคือจบเกมเหรอ
ยูรูเลอร์
จบจบเกมแล้วนี่ไงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นมันเริ่มไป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 มันจะมาแล้ว ไม่ก่อนนะไม่ก่อนนะตอนนี้โดนนั่งดูนะว่าจบแล้วล่ะเราจะทึกทางกันอะไรกัน กูนี่กูต้องกดนะกูกูค่อยๆอ่านนะ
มันยังคัดซีอยู่
เก็บภาษีให้ด้วย
อันนี้มึงเห็น cutscene แล้วไอ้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 ส่วนยกมืออยู่ใช่ไหมพวกมึงพวกมึงสามคนเลย
เออ
แสดงแสดงว่ากูต้องกด
โอ้โห you bonus allow you give you extra สิบล้าน
<laughs> เอาไปสิบล้าน <laughs> มึงไอ้เหี้ยมึงเกมโชว์ยังไงไอ้สัส ไอ้เหี้ย โบนัสโบเหี้ย
ค่าบอสเยอะสุดก็กลัวเหรอไม่ใช่การเหรอ
ก็บูบี้ไพรส์นี่ครับได้มอสไอ้เหี้ยก็ต้อง ก็ต้อง <laughs> ตายเยอะสุดเลยสัส
เหี้ยอะไรเดีย
แซดโซแซด
เออ
สิบห้าล้านเลยนะเว้ย
สิบห้าล้านโอ้โห
สิบห้าล้านนี่อ่ะ ไปแบบกูไม่ที่โหลเลยไอ้เหี้ย
ตายพ่อตายแม่อะไรขนาดนั้นวะ
ส่วนมันเนี่ยถ้าเกิดแบบแจกมันแจกหมดละไอ้ ไอ้ส่วนไอ้ส่วนได้โบไปสิบหกล้านอ่ะเออให้ให้แม่งเลย <laughs> กูไม่ได้สักบาทเลยนะ
ไอ้เหี้ยกูได้โบสิบหก ไอ้เหี้ยสาได้โบสิบห้าล้าน
ไอ้เหี้ยได้โบไปสิบหก
ตายคือคือมันเอาจำนวนครั้งที่ตายคูณวีกอะถ้ากูจำไม่ผิดนะ บวกหนึ่งด้วย
ไอ้สาได้ไปสิบห้าล้านไอ้เหี้ยดีนะดี ดีนะไอ้สนมันได้สิบล้านก็หกล้านเนี่ยไม่งั้นกูทำทำไมเลยไอ้สัส
ไม่ใช่สายที่หนึ่ง
เอ้ยไอ้สาไอ้สาที่สองเว้ย กูที่สามเลย มึงไม่กดก่อนนะเดี๋ยวปล่อย
<laughs> ไม่กดก่อน
เนี่ยที่สามเลยไอ้สัส เออเรียบร้อยไอ้สัส ดูดูกราฟดิ
กาพ่อกาแม่เหี้ยอะไรขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยกูตีมาตั้งนานไอ้สัตว์แม่งให้กูที่สาม เออเอาเฮ้ยไปเลยอย่างน้อยก็จบก็จบเกมนี้ไอ้เหี้ยกูเอาดีกี้จบจบเกมนี้ดีกว่า
จบแล้วเหรอไอ้เหี้ย
จบแล้วจบแล้ว ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันบอกให้ไป title แล้วอะ
กดไหน
โอ้
จบแล้วเว้ย
สติ้ง
โอ้ achievement เด้งไม่หยุดเลย มันมันมี map ลับป่ะแบบว่า แล้วแบบ แบบอะไร
ไอ้กามารุ
ไอ้เชี่ยมันเล่นต่อจากกันเดิมด้วยเหรอวะ
ได้เหรอ
ไม่ได้มันกลับมาก่อนมันกลับมา save ตอนที่เราแบบตอนที่ก่อนตีบอสอะ
อ้าวจบไปแล้วไอ้เหี้ย
ก่อนตีบอส turn หนึ่ง
อ้าวก็จบกันไปแล้ว <laughs> เอาล่ะ
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกมเหี้ยเล่นกันมากี่วันไม่รู้ไอ้สัส
หมดแล้วไอ้เหี้ยได้เวลา ได้เวลาทำเหี้ยอะไร
หาเกมใหม่มาเจรจาหาเกมใหม่
ยังไม่ดูตอนนี้กูไม่ <laughs> ไม่รู้เลยเอาเกมที่อะไรดี
เดี๋ยวมาโหวตเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู